เริ่มตั้งแต่วันนี้ก่อน
ครับผม
เป็นวันพิเศษของเราด้วย
ใช่ครับก็เป็นวันเกิดครับก็เลยอยากเขาเรียกว่า คือที่ผ่านมาเรา ไม่ได้เจอแฟนๆเลยครับผมก็เลยรู้สึกว่าเราอยากจัดคอนเสิร์ตขึ้นมาในวันเกิดนั่นแหละเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองด้วยแล้วก็ได้เขาเรียกว่าได้ interact กับแฟนๆในวันนี้ด้วยครับผม
แต่มันไม่เหมือนกับ คอนเสิร์ตทั่วไป
ใช่เพราะว่า โหมันก็เนื่องด้วยโควิดมันทำให้เราไม่สามารถจัดคอนเสิร์ตปกติได้ครับก็เลยมีการบิดมาเป็นไลฟ์แทนพอมันเป็น live streaming ปุ๊บอะเราก็เคยดู live streaming ต่างๆมาซึ่งแบบมันจะมีความแห้งเวลาดู <laughs> เราก็เลยแบบใช้ XR ช่วยในรอบนี้บอกเลยว่าโหต้นทุนสูงมากแต่ว่า ต้องบอกว่า XR ในแต่ละฉากเนี่ยใช้งบเยอะมากๆครับแต่เราใส่ XR ไปเกือบทุกซีนเลย เพื่อให้การโชว์ครั้งนี้มันแบบดูแตกต่างด้วย แล้วก็ให้แฟนคลับรู้สึกว่าคุ้มด้วยครับผม
จริงๆเราวางแผนนานไหมครับกับคอนเสิร์ตครั้งนี้ที่ฉลองวันเกิดอ่ะ
โหต้องบอกว่านานมากๆแล้วครับ เพราะว่าตอนแรกเราจอง Impact ไปแล้ว จอง Impact ไปแล้วครับผม แต่ว่าพอโควิดมาชนปุ้งตอนมกราปุ๊บก็เอาแย่แล้ว
cancel เลย
ใช่เราก็เลยต้องแบบต้อง cancel Impact ไปก่อน แต่ว่าตัว list เพลงเราทำไว้ตั้งนานแล้วครับผม เพราะว่าก็คิดอยู่แล้วว่าเดี๋ยวจะจัดคอนเสิร์ตใหญ่ครับ มันก็เลยแบบเราก็เอา list เพลงนี้แหละมาบิดมาเป็น live streaming แทน
จริงๆคอนเซ็ปต์มันคืออะไรที่พี่มิวมองไว้ตั้งแต่แรก
ครับผมก็ตัวชื่อคอนเนี่ยชื่อ Once Upon a Time ก็คือเราจะเอาคอนเซปต์หนังที่ผมชอบตอนเด็กเพลงที่ผมชื่นชอบด้วยนำมาเล่าเรื่องผ่านตัวคอนเสิร์ตนี้ครับผมก็เหมือนเป็นการเปิดหนังสือทีละหน้าของผมก็ต้องรอติดตามในคอนด้วยเพราะว่ามันจะมี ธีมกับเรื่องการเปิดหนังสือด้วยครับผม
พอสเกลมันเปลี่ยนไปมันจะต้องคุยกับทีมงานให้มากขึ้นนะครับว่ามันจะต้องขนาดไหนหรือว่ายังไงหรือว่าความอลังการมันก็ต้องเท่า Impact เหมือนเดิม
ใช่คือมันยากตรงนี้ครับมันยากตรงที่เวลาถ้าเราเล่นสดมันจะมีมวลโอ้ยขอโทษครับผมมันจะมีมวลรวมบางอย่างที่เราสามารถ interact กับแฟนๆได้
อ่า
แต่พอมันเป็นผ่านทางไลฟ์ปุ๊บมันจะขาดการ interact ส่วนนั้นไปทำให้เราต้องเพิ่มอะไรหลายๆอย่างมาไอ้เรื่องพวกเนี้ยเราต้องแบบคุยกับครีเอทีฟเยอะมากๆการทำอะไรเพิ่มขึ้นมาซึ่งลองดูในนั้นนะครับผม <laughs> แล้วก็การทำเวทีต่างๆการจัดแสงต่างๆเนี่ยมันต้องเรียกว่าต้องลง
เออ
detail เยอะมากๆ เพื่อให้มันสมบูรณ์แบบมากๆ รวมทั้งการตัดมุมกล้องด้วย การใช้กล้องเครนต่างๆด้วยครับผม
อืมเห็นได้เห็นว่าฝึกซ้อมเหนื่อยมาก
<laughs> เสียงแหบเลย <laughs> ก็ ค่อนข้างเลยเพราะว่าเพลงมันเกือบ30เพลงได้เลยครับผมมันทำให้ เราต้องซ้อมเพลงเยอะมากๆ แล้วเพลงส่วนใหญ่จะเป็นเพลงสากลด้วยครับ ก็วันหนึ่งก็ต้องทำงานปกติด้วย แล้วก็ใช้แบ่งเวลาไปซ้อมร้องเพลงซ้อมเต้นด้วยครับ ก็จะมีโชว์เต้นในนี้ด้วยครับ
อืมเหมือนสเกลเล็กลงแต่ production ได้ใหญ่เท่า Impact เหมือนเดิมเลย
ใช่คือต้องบอกว่าสเกลถูกบิดจาก physical เป็นไลฟ์แทนมากกว่า แต่ว่าเรื่องสเกลเนี่ยใหญ่แน่นอนครับ
Create เองหมดเลยป่ะพี่มิว
ผมก็คุยกับทีมด้วยคุยกับครีเอทีฟด้วยครับผมแล้ว ก็ได้ต้องบอกว่าได้ทีมที่ทำ MV เนี่ย มาช่วยคิด VTR ภายในงานด้วยก็ต้องมาติดตามนะเพราะ VTR ก็จริงจังมากเหมือนกันแล้วก็ตัวคอนเสิร์ตต่างๆแล้วก็ตัว XR ก็ได้ทีมต่างๆมาคอยช่วยด้วยครับผมก็คุยกันตลอดว่าเฮ้ยเราควรจะแบ่ง part ในการโชว์เป็นยังไงบ้างเพราะเพลงมีเกือบ30เพลงเลยทำให้เราต้องแบบซอยว่า part นี้ part นี้เป็นยังไงบ้าง part นี้เป็นยังไงบ้างครับผม อาจจะพูดอะไรได้ไม่เยอะนะต้องรอดูในคอนก่อน <laughs>
ลงทุนเยอะไหม
เยอะมากครับผมบอกเลยว่าเยอะมาก เหมือนเอางานเพสทุกงานมารวมกันนะ
เออเออ
สักหลักเท่าไหร่
<laughs> โอ้ย หลายอยู่อะหลายอยู่ <laughs> หลายล้านอยู่อะจริง
อื
อ่ะวันนี้30เพลง30ชุดไหมครับพี่มิว
ม
ๆอุ้ยไม่ขนาดนั้นเพราะเราเปลี่ยนไม่ทันพอเนื่องด้วยที่เราต้องทำสดครับผมมันทำให้การเปลี่ยนชุดต่างๆเนี่ยอาจจะแบบทำไม่ได้ขนาดนั้นเพราะว่าเวลาที่เราไปเปลี่ยนชุดมันจะมี
สีไม่ทัน
dead air ไงแล้วพอมันเป็นไลฟ์ปุ๊บอะการ dead air มันแบบ มันจะแห้งกว่าตอนที่เราอยู่บนคอนอีกอะแล้วก็เลยรู้สึกว่าก็อาจจะชุดน้อยหน่อยนะรอบนี้แต่ว่าเพลงเยอะแล้วก็ฉากเต็มแน่นอนครับผม
อืม
อืม
และในส่วนของ แขกรับเชิญที่เราเลือกมาเราเลือกจากอะไรครับผม
ความชอบส่วนตัว <laughs> เอาความชอบด้วยแล้วก็ตัวธีมด้วยครับผมก็
ง่ายๆมาก
อุ้ยจะพูดเลยได้เยอะหรือเปล่าก็ต้องรอดูเพลงก่อนเพราะว่าพอเราได้ธีม Once Upon a Time มาแล้วก็จะมีคอนเซปต์ในแต่ละ part ครับซึ่งในแต่ละ part เนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเออคนนี้เหมาะกับ part นี้นะคนนี้เหมาะกับ part นี้นะแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากเชิญ guest ใหม่ๆมาด้วยเพราะว่าที่ผ่านมาก็จะมีแบบหน้ามีหน้ามีเจ้าเก่าด้วยมีหน้าใหม่มาเรื่อยๆครับผม
แต่ว่าซ้อมเต็มที่หมดเลย
ใช่เต็มที่เต็มที่เลยครับ
กะว่าสักกี่ชั่วโมงดี
ผมไม่รู้เลยน่าจะประมาณ2-3 ชั่วโมงแต่น่าจะ late ชัวร์ๆ <laughs> เผื่อไว้ก่อนนะครับทุกคน
อืมวันนี้กังวลอะไรมากที่สุดไหมครับ
วันนี้กังวลแล้วก็เรื่องเพลงเรื่องท่าเต้นครับผมแล้วก็ มีโชว์พิเศษด้วยสำหรับ guest พิเศษอันเนี้ยกังวลมากๆเลยเพราะว่าจะเป็นครั้งแรกที่จะได้ร้องเพลงเพลงนี้ด้วยก็ต้องรอติดตามนะครับผม
อืม
อืม
ช่วงท้ายช่วงท้าย
อ่ะพูดถึงวันนี้วันเกิดไปทำอะไรยังไงบ้างขออะไรให้ซื้อของขวัญให้ตัวเองแล้วหรือยัง
ยังไม่ทำอะไรเลยอะ <laughs> เอาจริงๆก็ตอนนี้โฟกัสเรื่องงานนี้แบบหนักมากๆมาหลายอาทิตย์แล้วครับผมเพราะว่าต้องซ้อมต้องไปซ้อมต้องไปซ้อมเต้นซ้อมร้องเพลงคุยงานต่างๆเรื่องครีเอทีฟต่างๆด้วยครับผมแล้วก็ทำงานปกติด้วยแล้วก็โหแค่มีเวลานอนก็ดีแล้วตอนนี้นอนไม่ครบเลยอะปกติต้องนอนครบ8 ชั่วโมง
สายมูอย่างเราต้องไปขอพรขออะไรที่ไหนไหมครับวันนี้
อ๋อแต่แอบไปมาแล้วไปแก้ชงมาแล้วครับเพราะว่าปีผมก็ชง100%เลย เลยแอบไปแก้ชงมาเรียบร้อยแล้ว
เขาบอกว่าถ้าชงรวยก็คือรวยไปเลยนะ
สาธุครับผม
เออ
<laughs> สาธุเลยครับ
เออ เออเออ
แต่วันเกิดปีนี้ดูพิเศ กว่าทุกๆปีที่ผ่านมาเลยมาสำหรับพี่มิว
ใช่ใช่ก็ถือว่าพิเศษมากๆด้วยครับก็มีแฟนๆเนี่ยที่คอยดูอยู่เต็มเลยสำหรับโชว์ครั้งนี้ครับผมก็จะเต็มที่ครับ
อืมอย่างเมื่อเช้าก็เปิด Membership ไปแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เลยครับผม
ได้แอบดูกระแสตอบรับบ้างไหมคะเมื่อเช้า
คือเหมือนทีมงานไปดูมาแล้วแต่ผมยังไม่ได้เข้าไปดูเลยครับผมเพราะว่าก็เนี่ยซ้อมมาทั้งหมดต้อง run through กันทั้งวันเลยครับผม
อืม เหมือนหลายคนเขาแย่งกันแย่งลำดับกันด้วยเมื่อเช้าแบบทุกคนเข้าไปสมัครกันจนเต็มเลยพี่มิว
เออ อ๋อใช่ใช่ใช่เพราะว่ามันจะมีเลขด้วยใช่ไหมครับ
อืม
ก็ เดี๋ยวจะรอดู feedback พรุ่งนี้แล้วกันครับผมวันนี้ขอให้เสร็จงานนี้ก่อนนะเพราะว่าตื่นเต้นกับงานนี้มากๆเลย
อืมอ่ะไหนๆถาม Membership แล้วเสื้อยังไงบ้างคะตัวนี้
ใช่เสื้อนี่ก็เป็น เสื้ออันนี้เป็นเสื้อคอนครับมีให้ดู ถอดได้ไหม นี่ก็จะเป็นลายคอนอุ้ย เป็นลายคอนนี่ครับผม Mew B Day Live
มีหลังด้วยใช่ไหมคะ
นี่มีข้างหลังด้วย
อ่า
พูดถึงเสื้อคลุมด้วยเสื้อคลุม
เหมือนก็โซเอาไปแล้วใช่ไหมอะ สีดำโซ สีดำโซเอาไปแล้วครับผมแล้วก็เหลือสีขาว
เสื้อคลุมด้วย
นี่เสื้อคุณเป็นตัวพิเศษเป็นทรงกะลาสีใช่
เอามีเสื้อคลุมด้วยเหรอ อ่า
นี่มีสัญลักษณ์แต่นี่คือขายแค่เฉพาะ membership นะครับ
อืม
นี่ให้ดู ชึบชึบชึบใส่
เป็นกัปตันเรือเอง
เออเป็นนี่เลยเป็นกะลาสี
กาลสีกาลสี
ครับผม
กาลสี
ชึบชึบชึบนี่ให้ดูข้างหลัง
อ่า
ทำไมถึงต้องเป็นกะลาสีอะ
วันนี้ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าต้องบอกว่าเป็นแนวที่ยังไม่เคยใส่ด้วยแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยเอามาใส่แฟนๆคงน่ารักดีนะแล้วก็เหมือนแบบมันใส่ได้หลายแบบอะสามารถถ้าสมมติเราร้อนแล้วก็ใส่เป็นแค่คลุมเฉยๆก็ได้
อืม
หรือว่าใส่ปิดตัวเดียวก็ได้
อืม ได้เดินไปมีโอกาสแวบๆเห็นของขวัญข้างนอกบ้างหรือยังคะ
ไม่ได้ดูเลยแต่แอบส่องทาง Twitter อยู่ครับว่าแฟนๆส่งอะไรมาบ้างก็เยอะมากๆเลยดีใจมากๆครับ
อืม
แต่ว่าต้องบอกว่าตอนนี้แบบยังไม่ได้เช็ค feedback อะไรเท่าไหร่เลยเพราะว่าก็ run through อยู่ด้วย
อืม
เพราะเพลงมันเยอะมากจริงๆต้อง run แล้วพอ นอกจากเราต้อง run through เรื่องร้องเพลงเรื่องเต้นแล้วยังต้องแบบต้องคอยดูอีกว่า X คือ XR เปิดพอดีหรือเปล่าระบบไม่ล่มใช่ไหมแสงสีเสียงพร้อมกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันมีแบบหลายๆอย่างที่ต้องดูแล้วก็ต้องคอยเช็คมุมกล้องด้วยเพราะว่าเวลาถ่าย
อืม
XR มันคือต้อง fix มุมกล้องเลยว่ากล้องแต่ละตัวเนี้ยมันควรจะถ่ายมุมไหนบ้างเพื่อให้ XR มันแบบ ตามที่เขาได้ดีไซน์มาออกมาครับผม
ของขวัญนี้เรามี request กับแฟนๆไปไหมหรือว่าเขารู้ใจอยู่แล้วว่าอยาก
ไม่ได้ request อะไรเลยก็ให้อะไรมาก็นั่นแหละ
แต่ที่ไปดูมาน่าจะถูกใจเกือบทุกอย่างเลยนะ
<laughs> นะครับ
ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวรอดูเลย <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกัน
หลายคนบอกว่ากลัวพี่มิวดุด้วยค่ะเพราะว่าราคามันเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆ
เรื่องของขวัญเหรอครับ
ใช่ค่ะ
เพราะของขวัญให้ผมไม่เป็นไรผมไม่ดูหรอก <laughs> เอามาให้เหรอ
<laughs> ได้เนาะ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 
<laughs> ได้หมดอ่ะ
อ๋อเป็นวันพิเศษหนึ่งวัน
เออ
<laughs> ได้หมดได้หมดได้หมดเออ
เออได้เนาะได้เนาะเออ
แล้วอย่างคนก็แฟนคลับก็เอาเลขอายุเราไปซื้อหวยด้วย
ใช่
เฮ้ย
จริง
20เหรอครับผม
อายุ 20
อ้าว20หรอ
ปีนี้อายุ20 เลย
<laughs> 20 เอาผิดสิ
เราต้องซื้อแล้วเนี่ย
เลขเลื่อนไหม
งั้นก็ผิดสิ 20อ่ะ 20นะ
20 เลย 20เออ
<laughs>
2060รู้สึกไงบ้างพี่มิวก็เอาเลขอายุเราไปซื้อ
ก็ถือว่ามงคลดีครับผม <laughs> ถูกหรือเปล่าอ่ะ
ถูกไหมงวด
ถูกไหมอ่ะ
ถามพี่โบ
ถูกไหมอ่ะ
ถูกไหมถูกไหม
ถูกไหมอ่ะจริงเหรอถูกเหรอถูกจริงเหรอ
ถูกด้วยเหรอ ถูกด้วยเหรอ พี่บอกก็ถูกเหรอ
จริงเหรอโอ้โห
เอ้ย
สุดยอดสาธุ99
ของขวัญเราตอนนี้
แล้วของแล้ว เนี่ย
ของขวัญนะครับ
เป็นเพชร1 ล้าน
มีเพชร1 ล้านบาท
อ๋อใช่ใช่ครับผมก็แฟนๆให้เพชรมาด้วยก็เมื่อกี้ได้แอบดูไปแล้ว
อืม
เขาจะเอาไปทำอะไรไปทำจี้สบู่
ก็ ใช่เหมือนมันเป็นตัวเพชรดิบแล้วเราสามารถเอาแบบไปทำไปเจียมาทำแบบเป็นจิวเวลรี่ได้ครับผม
วันนี้เรารู้สึกไงว่าของขวัญมาเยอะแยะมากเขาคนรักเรามากขนาดนี้พี่มิว
ก็ดีใจต้องบอกว่าดีใจมากๆแล้วก็มันยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากสร้างสรรค์ผลงานมาอย่างที่บอกในทุกๆครั้งเลยเวลาเราได้อะไรมาจากแฟนๆปุ๊บเรารู้สึกว่า เราดีใจแล้วก็เขาคอย support อยู่ข้างเราอะเรารู้สึกว่าเราเป็นศิลปินแล้วก็อยากสร้างสรรค์ผลงานมาเพื่อ support เขาเหมือนกันให้เขาได้แบบเห็นผลงานใหม่ๆของเราได้เห็นผลงานที่พัฒนาของเราไปเรื่อยๆครับผม
อืมหอบกลับยังไงเนี่ย เต็มเลย
ผมไม่รู้ว่าน่าใช้รถบรรทุกอยู่
เออ
เดี๋ยวเราต้องซื้อโกดังเพิ่มแล้วนะ
<laughs> เอาไว้ที่บ้านก่อนก็ได้
เออ อ่ะถามถึงเรื่องงานพิธีกรเป็นยังไงบ้าง
หูยากมากเลยอ่ะจริงๆเพราะว่าเป็นครั้งแรกเลยครับที่ได้ทำเป็นพิธีกรเต็มตัวมันต้องมีการส่งเข้าคิวต่างๆมีการพูดคุยต่างๆอะไรเงี้ยมันก็คือไม่ได้เหมือนเวลาเราทำไลฟ์เองเพราะว่าเราเวลาเราทำไลฟ์ก็ส่วนก็ไม่แฟนๆดูแต่พอครั้งนี้เนี่ยเป็นคนทั่วประเทศดูเลยมันก็ทำให้เรามีแบบหูคอมเมนต์มาเยอะมากๆเลยนะแต่ก็ทำให้เรารู้ว่าเราต้องปรับปรุงตรงไหนบ้างครับผมก็พยายามพัฒนาอยู่อย่าง week ล่าสุดก็ได้รับคำชมเยอะมากต้องขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับผม
แล้วเราได้รางวัลด้วย
ใช่ได้รางวัล <laughs> ก็เป็นพิธีกรที่ไปรับรางวัลด้วย
อืมเห็นบอกว่า
รับรางวัลเอง
เป็นพิธีกรแล้วก็ส่งโชว์เข้าตัวเองด้วยแล้วก็รับรางวัลด้วย
เห็นบอกว่า week นี้ก็มีโอกาสจะได้อีกนะพี่มิว
ก็รอลุ้นอยู่ครับผมก็แฟนๆเต็มที่มากๆเลย
อืม
ก็รออยู่นะครับไม่รู้ว่าได้หรือเปล่าเพลงนี้
อืมเมื่อกี้เห็นมีคนอัปเดตในไลน์ว่า6 ล้านแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เฮ้ยจริงเหรอเฮ้ยขอบคุณมากเลยครับผมต้องบอกว่าเพลงนี้ก็น่าจะเร็วที่สุดเลยนะ
อืม
เร็วที่สุดในสามซิงเกิลที่ผ่านมาครับ
ก็เอาให้ผ่าน10 ล้านไปได้นะพี่มิว
สาธุ
แล้วเรารู้สึกยังไงแบบเหมือนเรา มันเป็น T-Pop อ่ะมันเป็นเวทีที่แบบเหมือนประเทศเราไม่ค่อยได้มีเวทีอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ครับ
แล้วเหมือนเราก็เป็นตัวแทนของ T-Pop ด้วย พอมีรายการแบบนี้ขึ้นมา
ใช่ ต้องบอกว่ารายการนี้อะผมอะดีมากๆ คือเอาจริงๆตอนที่เขาติดต่อมาพอเรารู้คอนเซปต์ของรายการมา เรามาทำพิธีกรเลย เพราะเรามีแฟนๆที่อยู่ต่างประเทศเยอะมากๆด้วยภายในไทยก็มีด้วยครับผม ซึ่งเรารู้สึกว่าเราสามารถเป็นคนหนึ่งที่ สามารถส่งออก T-Pop ไปสู่ตลาดโลกได้ เพราะว่ามีแฟนๆต่างประเทศเยอะมาก แล้วผมเข้ามาทำวงการเพลงอะผมเห็นเลยว่าโอ้โหคนเก่งๆเยอะมากเลย เพราะว่าตั้งแต่ผมเข้ามาปุ๊บก็ไปเจอหลายๆคนที่ไปดีลงานมาหลายๆคน <laughs> ไปดูงานคนนู้นคนนี้คนนั้นแล้วทำให้เรารู้จักคนในวงการเพลงเยอะมากๆครับผมแล้วทุกคนแบบโอ้โหเก่งหมดเลยเรารู้สึกว่าเราอยากให้ต่างประเทศเห็น แล้วก็รู้สึกว่าอยากผลักดันตัวนี้ไอตัว T-Pop Stage เนี่ยมันเกิดการโหวตมาที่มี ช่วงโหวตอ่ะมันทำให้เกิดการแข่งขันบางอย่างขึ้นซึ่งการแข่งขันปุ๊บมันทำให้คุณภาพงานเพลงมันดีขึ้นการทำ MV ก็ดีขึ้นการ PR ต่างๆก็ดีขึ้นทุกอย่างมันเป็นการคิดละเอียดรอบคอบมากมากขึ้นซึ่งทำให้ผมรู้สึกว่าไอตัววงการเพลงป๊อปของไทยเนี่ยมันดันไปข้างหน้าซึ่งผมรู้สึกว่าดีมากๆก็เลยแบบรับมาทำเป็นพิธีกรครับผม
คือนอกจากงานพิธีกรแล้วเราก็มีซีรีส์ของเราด้วยที่เห็นเพิ่งเปิดออกรับออดิชั่น
ใช่ ใช่ครับผมก็มีคนส่งมาเต็มเลยแล้วก็โหมีตั้งแต่แบบเด็กอายุ10ขวบไปจนแบบผู้สูงอายุเลยเพราะว่าเราก็ไม่ได้จำกัดอายุ ในการเข้ามา cast ครับเพราะว่าบทมันค่อนข้างจะ โหไอช่วงอายุกว้างมากแล้วแบบได้ทุกเพศทุกวัยเลยก็ต้องเดี๋ยวรอประกาศนะเดี๋ยวรอหลังคอนนี้ก็จะประกาศแล้วว่าเราจะปิดรับเมื่อไหร่อะไรยังไงครับผม
แล้วเรามอง character อะไรไว้ยังไงบ้างแบบพอคนเห็นคนแบบเข้าสมัครเข้ามาเยอะขนาด
หุยนี้บอกไม่ได้ character ในใจมีอยู่แล้วเพราะว่าเราทำบทมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็จะมี character ที่เราต้องไป cast แต่ว่าก็จะรอดูวันนั้นเลยครับผมว่าใครที่แบบเข้าตาบ้างอะไรยังไงแต่ว่าผมจะแบบดูเฉยๆนะเพราะอันนี้เป็นหน้าที่ของทางฝั่งครูร่มครับก็ให้เขาเป็นทำ casting ไปเลยเราก็จะไปมอนิเตอร์เฉยๆว่าเอ๊ะมีใครน่าสนใจบ้าง
อย่างปีนี้มีอะไรใหม่ๆเยอะสำหรับมิวมากเลยเนอะ
ใช่ใช่เลยครับ
มันต้องเตรียมตัวปรับจูนยังไงบ้าง
เตรียมตัวโอ้ต้องวางแผนแบบเยอะมากๆขนาดเราวางแผนละเอียดแล้วนะบางครั้งเพราะว่าเวลามีอะไรที่มันแทรกขึ้นมาหรือว่ามีงานใหม่ๆเข้ามาอะไรพวกเนี้ยมันทำให้แผนบางอย่างก็ต้องแบบ
วางแผน
เปลี่ยนไปบ้างซึ่งทำให้แผนเราต้องวางการทำงานต้องวางแบบ flexible ต้องค่อนข้างยืดหยุ่นนิดนึงเพื่อให้แบบสามารถขยับ ระยะเวลาในการปล่อย ต่างๆนะทั้งเพลงด้วยทั้งตัวซีรีส์ต่างๆด้วยแล้วก็งานประจำต่างๆด้วยครับผมก็ เรื่องงานเพลง ก็น่าจะปล่อยได้ทุกเดือนทั้งปีอะตอนนี้
คือเตรียมไปทั้งทุกเดือนเลย
<laughs> จริงๆตอนนี้เพลงในสต็อกเยอะมากจริงๆครับ มีเพลงแต่งเอง4เพลง มีเพลงที่ทำกับศิลปินต่างๆ อีกประมาณ5เพลงนะที่รอปล่อยอยู่ก็เต็มเลย แล้วก็จะรอปล่อยอัลบั้มเต็มด้วยครับผม
มีเพลงไหนจะได้เต้นจริงๆจังๆไหมครับพี่มิวหลายคนรอดู
โอ้ย มีก็คุยกับศิลปินไว้แล้วด้วยครับผมว่าอยากได้เพลงแบบเต้นสักเพลงนึงอะไรให้ทุกคนได้โยกกันจริงๆจังๆบ้างอะไรอย่างเงี้ย
จะไม่ลืมเนื้อใช่ไหม
นั่นสิ <laughs> จริงตอนนี้คือแบบโอ้โหเพลงตัวเองยังลืมเนื้อเลยวันเนี้ยกลัวสุดคือเรื่องลืมเนื้อนี่แหละ <laughs> เพราะเพลงมันเยอะมากจริงผมต้องไปนั่งจำเนื้อว่าเพลงอะไรร้องตรงไหนบ้างอะไรครับ
อย่างตอนนี้คือจัดระเบียบสุขภาพตัวเองยังไงบ้างเพราะว่านอนไม่ครบ8 ชั่วโมง
ใช
ตามที่ต้องการ
่ ก็หลังจากวันนี้ก็น่าจะได้พักมากขึ้นครับผมก็เวลาอาจจะแบบขอพักสักวีคหนึ่งอะที่ไม่ซ้อมเต้นซ้อมร้องแล้วค่อยกลับไปซ้อมต่ออะไรเงี้ยครับผม แล้วก็ โดบเยอะทานวิตามินทุกวันเลยแล้วก็ถ้าเวลาว่างๆก็จะแอบนอน ไม่งั้นไม่ไหว
อ่ะขอบคุณแฟนคลับทั้งคนไทยแล้วคนต่างประเทศที่เขาส่งความ อวยพรมาให้เรา
ได้เลยครับก็อยากจะขอบคุณแฟนๆทุกๆคนเลยนะครับผมทั้งในประเทศด้วยทั้งต่างประเทศด้วยขอบคุณมากจริงๆที่คอยสนับสนุนผมมาโดยตลอดครับผมขอบคุณที่คอยให้ความรักผมมาโดยตลอดนะครับก็บอกเลยว่าคอนเสิร์ตวันนี้เนี่ย ตั้งใจทำมาให้ทุกๆคนมากๆเลยมีอะไรหลายๆอย่างที่ รอเซอร์ไพรส์กับทุกๆคนในวันนี้ด้วยรอติดตามกันด้วยนะครับผมแล้วก็บอกเลยว่าปี 2021 นี้มันแน่นอนครับรอติดตามนะครับทุกคน
อืม